อุ้ย พอเดี๋ยวหอนะทำ5ดาว โอ้เห็นแล้วอิจฉาเลยโอ้ไม่ก่อน โอ้โห5ดาวเลย โอ้โหอะไรวะบอกดวงดีจังเลย ซุ่มตู้ขาววอนเลย โชคดีได้ไงวะใหม่5ดาวผมเคยได้แต่4ดาว พลาดตัวซะแล้วน้องไม่น่าเลยอุ้ย2ตัวแล้ว ต้องมีสมาธิกว่านี้ ไม่น่าเลย เผลอไปนิดเดียวพลาดไป2ตัวซะแล้วไอ้น้อง เพลงนี้แล้วกัน ด่านก็เอาด่านไม่ต้องอะไรมาก เอาด่านที่แบบง่ายๆ ไอเทมง่ายๆ โอ้พลาดซะละ เอาจริงละ สี่ตัวเนี้ย โอ้พลาดห้าตัว เสียงคีย์บอร์ดจะดังก็ต้องขออภัยด้วย ASMR คีย์บอร์ดครับ แม่งเข้าตัวละ โอ้ my god พลาดซะแล้วน้อง ไม่รู้อะพลาดซะแล้ว ASMR ปัญญาอ่อนจังเลยกูเนี่ย เล่นต่อเลยน้อง เพลงนี้แล้วกันชอบเพลงนี้ดิ มันดิ ง่ายๆแล้วก็เรียบง่ายไม่อะไรเกินไป โอ้ สตีฟเลยเหรอ บอกจริงๆว่าผมเล่นไม่เป็นจริงนะ คือกดแร่ไม่ค่อยครบนะ น่าจะแบบ ง่ายๆอ่ะ อย่างพวกเนี้ยคือโน้ตง่ายๆเรียงกันง่ายๆอ่ะ แต่ไอ้โน้ตเมื่อกี้ที่ผมเล่นเมื่อกี้มันยาก เนี่ยอย่างเงี้ย เดาทางไม่รู้ว่ามันจะ พลาดหนึ่งตัวแล้วซะน้อง มาเลยน้อง สบายชิวๆที่นิวยอร์ก พลาดซะแล้ว มาเลยน้อง พลาด39ตัวแล้วน้อง บ้าตาย เฮ้ย พ่อเล่นตรงนั้นเหรอ แปลกๆ โอ้ตรงนี้ไม่ได้เลยเอาใหม่เอาใหม่ ใครที่เผลอเข้ามากดดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ก็ด้วยครับเพื่อไม่ให้คลิปนี้มันดูน่าเบื่อเกินไป ก็ดูกันนั้น มาเลยน้องรวมมาเลย โอ้โหตรงนี้คือกดไม่ได้เลยเพราะมัน มองยากมาก มองยากสำหรับผมอ่ะ แหลกแหลกแหลก จังหวะนี้โคตรได้ You die โอเคก็ชิวๆที่นิวยอร์กนะครับ ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก กับเกมนี้ ก็เฉยๆนะครับ ท่านี้แล้วกัน น่าได้มา1,000ละไม่รู้จะซื้ออะไรดี ท่าแจ็คกี้ เพลงอะไรต่อดีอ่ะปิดเพลงสุดท้ายก่อนจบคลิปแล้วกัน เพลงสุดท้ายก่อนจบคลิป ก่อนจบคลิป เพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์แล้วก็เล่นได้อย่างชั่วค่ำชั่วคืนบ้านนี้แล้วกัน บ้านเราแสนสุขที่มีแต่ความชิบหายวายวอด เพลงนี้มันอยู่ขอปิดเพลงนี้เป็นเพลงสุดท้ายนะครับก่อนจบคลิป ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้อีกรอบนึงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเพื่อให้ถึง110ไลค์นะครับ ก็จากคลิป2คลิปที่ผมลงไปเมื่อวานนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ยอดนิยมมากเพราะมีคนดูเยอะมากนะครับเห็นแล้วภูมิใจมากเลย คือไม่คิดว่าจะได้คนดูเยอะขนาดนั้นนะทุกคนแต่ก็ขอบคุณมากที่ดูเข้ามาดูกันและเข้ามารับชมกันนะครับ นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายที่ผมจะได้ลงนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็เปิดเทอมแล้วนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายที่ผมจะได้ลงเป็นคลิปสุดท้ายละ นะครับ ก็ คงปิดท้ายด้วยคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายละ ปิดท้ายด้วยเพลงสุดมัน แล้วก็จากนั้นผมก็ไม่ค่อยได้ลงแล้วก็จะลงช้าๆบ้าง แล้วก็ใจผมด้วยนะครับ 3 2 1 go เกือบผ่านแล้ว ชิวๆ ตรงนี้ไม่ชิวแล้ว ตรงนี้พลาดหลายตัว ตรงนี้จะแหลกนะทุกคนก็ขออภัยด้วย พลาดไป 5 ตัว เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ